ไม่ว่ามนุษย์หรือเทวดาพระเจ้าพยากรณ์ ไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยปริมาณเท่าดินมหาปฐพี โอ้โห นะ
ไม่ได้เลย
ใช่ไหม มีเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยที่เราจะไปเข้าข่ายตรงนั้นจริงไหม
จริงครับ
เออ ดังนั้นถ้าเราไม่ขวนขวายเพื่อเป็นอริยบุคคลเนี่ยนะ สัมผัสนรกอีกรอบแน่นอน เนี่ย
กรรมกรรมดีที่ทำไม่พอนะฮะ
เนี่ย กรรมดีที่ทำเนี่ยพอหรือเปล่าก็ต้องมาวัดไง
ศีลห้านี่ไม่พอ
ศีลห้าอย่างเดียวไม่พอ ศีลห้าต้องบวกกับความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อืม
แต่อริยะแล้ว
อืมเพราะคนคนที่เขา <coughs> เขาไม่ได้มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเขาไม่ฆ่าสัตว์ก็มีนะ
มีครับ
แล้วเขาไม่ขโมยก็มีนะ
ทำศีลอยู่
เออเขาทำศีลอยู่อยู่นะเขาทำสมาธิอยู่นะ
ครับ
คติเทวดาจึงมีไง
ครับผม
แต่เขาเป็นเทวดาปุถุชนใช่ไหม เทวดาปุถุชนปริมาณเท่าดินมหาปฐพีจึงไปเกิดใน นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยต่อนี่ไง ใช่ไหมเนี่ย ดังนั้นไม่ใช่ว่ากรรมขาวไม่มีกรรมขาวมี กรรมขาวมี แต่เรากำลังทำกรรมที่ไม่ดำไม่ขาวนะ อันเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม นี่ นะ ก็ให้ภาพมันต่อต่อต่อไปอย่างนี้แล้วธรรมะเนี้ยใครคัดง้างไม่ได้ คุยได้กับทุกสมณพราหมณ์ทุกเหล่าเลย อ่า แต่โยมต้องดูจังหวะการคุยเนี่ยนะดูล็อกนี่นี่ล็อกตรงนี้ไปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะอ่าอย่างงงเอง นะอันดับแรกอย่างงงเอง ดังนั้นเราต้องจัด ระเบียบความคิดองค์ความรู้ของเราเนี่ยอ่าใช่สุตตะตรงนี้เราต้องดีต้องแน่น